กาแฟ 3 in 1 1 ซอง ให้พลังงานเกือบเท่าขนมเค้กก้อนหนึ่งเลย
ฉันรู้ว่าเธอต้องการสิ่งใด พร้อมจะให้สิ่งดีกับเธอ อาจไม่สู้
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการกินอย่างใส่ใจตอน 3 กาแฟน่ากลัวและ 3 กาแฟน่าดื่ม และสำหรับแขกรับเชิญของเราในวันนี้ครับ เป็นเพื่อนซี้ของผมเพื่อนรุ่นดึกดำบรรพ์ขอเชิญทุกท่านพบกับพี่บอยของเรา
สวัสดีครับ
พี่บอยเนี่ยนะฮะเป็นคนที่พาผมขึ้นดอยห้วยส้มป่อยขุนแตะนะฮะแล้วเราก็ไปเอากาแฟออร์แกนิกมาลงมาเผยแพร่ให้กับผู้คน สาเหตุที่ทำให้เราเนี่ยเผยแพร่ กาแฟออร์แกนิกให้กับผู้คนเนี่ยคืออะไรพี่บอย
ก็เป็นกาแฟที่มาจากธรรมชาติ แล้วก็ มีความปลอดภัยที่จะดื่มเข้าไป นะฮะไม่มีสารเคมี
นะ มันสำคัญตรงที่ว่า ผมว่าหลายคนเลยที่เรียกตัวเองว่าเป็นคอกาแฟหรือเป็นนักดื่มกาแฟเนี่ย คือดื่มกาแฟทุกวันเหมือนกับกินข้าวทุกวัน
ครับ
เพราะฉะนั้นมันก็ต้องคิดนะว่า ไอ้สิ่งที่คุณเอาเข้าคอเนี่ยผ่านลำคอกลิ่นจะหอมหวานแค่ไหนก็แล้วแต่เนี่ย มันมีสารเคมีหรือเปล่า เพราะได้ข่าวมาว่า กาแฟเนี่ยนะแม้ว่าจะคั่วแล้วบดแล้วและผ่านความร้อนแล้วสารเคมีก็
ยังอยู่
เพราะฉะนั้นวันนี้นอกจากเรื่องกาแฟออร์แกนิกที่จะดีต่อสุขภาพแล้วกาแฟไม่ออร์แกนิกที่อาจจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพได้ เราจะมาคุยกันละ ว่าไอ้3กาแฟที่น่ากลัว มีอะไรบ้าง และหลังจากนั้นเราจะมาเฉลยว่า3กาแฟที่น่าดื่มมีอะไรโอเค
ครับ
เราจะต้องเริ่มถามพี่บอยก่อนนะฮะอันดับที่1กาแฟที่น่ากลัวคืออะไรพี่บอย
เป็นกาแฟ 3 in 1 ครับผม
กาแฟ 3 in 1 ใช่ไหม
ใช่
เพราะว่าอะไร
เพราะว่ากาแฟ 3 in 1 เนี่ยมันมีส่วนผสมของ ครีมเทียม
ฮะ
แล้วก็ผสมน้ำตาลด้วย
โอเค ผมมีข้อมูลมาท่านผู้ชม กาแฟ 3 in 1 ของยี่ห้อที่ดังมากยี่ห้อหนึ่งของประเทศไทย นะ น้ำตาล 56% ครีมเทียม 32% กาแฟมีแค่ 11% สรุปแล้วคุณกินกาแฟหรือคุณกินอะไรพี่น้องครับ นี่คือยี่ห้อที่ดังมากๆนะฮะ แล้วอีกยี่ห้อหนึ่ง อันนี้เขาบอกว่าลดน้ำตาลแล้วนะ ลดน้ำตาลแล้ว ฟังดีๆนะ อันนี้ครีมเทียม 42% น้ำตาล 32% กาแฟสำเร็จรูป 13.9% คุณอยากรู้ไหมว่า กาแฟ 3 in 1 1 ซอง ให้พลังงานเท่าไหร่ คำตอบคือ ให้พลังงาน 110 กิโลแคลอรี่ คือมันเกือบเท่าขนมเค้กก้อนหนึ่งเลยพี่น้องนะ เพราะฉะนั้น อันตรายเนี่ยผมว่าถ้าจะเจียระไนนะ อันดับแรกเลย กาแฟ 3 in 1 มันใช้กาแฟสำเร็จรูป
ใช่
ซึ่ง คุณว่าออร์แกนิกไหม
ผ่านกระบวนการทางโรงงานมา ก็มีส่วนที่จะใช้เคมีได้ มีส่วนทางมีตกค้างได้
เป็นไปได้มาก ใช่ไหม
ใช่
เสร็จแล้ว อะไรนะอันที่สองครีมเทียมปะ
ครีมเทียม
ครีมเทียมเป็นไงฮะพี่น่ากลัวไงฮะพี่
ก็ครีมเทียมเนี่ย มันจะมีส่วนผสมที่ทำให้มันซึ่งจะเป็นส่วนผสมที่มาจากปิโตรเลียม
ปิโตรเลียม
ใช่
ครีมเทียมมีส่วนผสมของปิโตรเลียม
ครับ
เอาเข้าไปนะอันดับที่3น้ำตาลนี่เดี๋ยวผมบอกเองเลยเพราะอันนี้มันเป็นข้าศึก ระหว่าง มันกับผม <laughs> น้ำตาลนี่สร้างความอักเสบให้กับร่างกายนะฮะอักเสบโดยไม่รู้ตัวเพราะฉะนั้นน้ำตาลเนี่ยมันก็ เป็นอันตรายกับสุขภาพแหละง่ายๆนะ เฮ้ย110กิโลแคลอรี่นี่ ไม่ใช่ขี้ๆเลยนะพี่น้องนะโอเค ต่อนี่คืออันดับหนึ่งนะกาแฟ 3 in 1 แล้วถ้าอย่างนั้นกาแฟที่น่ากลัวอันดับ2ล่ะ
เป็นกาแฟที่ผสมนมข้นหวาน
เพราะ
เพราะว่านมข้นหวานเนี่ยมีส่วนผสมมาจาก ปิโตรเลียม และมีความหวานด้วย
คือ
มีความหวานมัน
ทั้งปิโตรเลียม ทั้งน้ำตาล
ใช่
อยู่ในร่างเดียวกัน
ใช่
นะฮะเพราะฉะนั้น ก็อันนี้ในความคิดแบบง่ายๆของผมเนี่ยก็คือแทบจะเรียกว่าไม่ต่างอะไรกับไอ้ 3 in 1 ตอนแรกละถูกไหมเพราะว่าไอ้นั่นก็มีครีมเทียมก็มีปิโตรเลียมใส่น้ำตาลก็มีความหวานก็อันตรายอีกเหมือนกันนะอ่ะถ้าอย่างนั้นอันดับ3ล่ะพี่บอย
ใช่ใช่ ใช่ อันดับ3ก็เป็นกาแฟที่ใส่น้ำตาลหรือใส่น้ำเชื่อม ถึงจะเป็นกาแฟดำ
ถึงแม้เป็นกาแฟดำนะแต่พอใส่น้ำตาลใส่น้ำเชื่อม
ใช่
ก็ทำให้คุณได้พลังงานเยอะเกินไป อาจจะไปสร้างความอักเสบเหมือนกับที่ผมพูดตอนแรกใช่ไหมโอเค
ใช่
นะงั้นสรุปกันสั้นๆอีกครั้งนะฮะอันดับแรกคือกาแฟ 3 in 1 ไม่ว่าคุณจะเป็นซื้อแบบซองสำเร็จรูปมาหรือแบบมา 3 in 1 โกยเองที่บ้านก็แล้วแต่
ใช่
ไอ้บางทีไอ้โกยเองที่บ้านเนี่ยน่ากลัวด้วยนะเพราะบางทีคุณใส่น้ำตาล4ช้อนอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ครีมเทียม2
หรือ 3 <laughs> นะคือเอาให้สะใจ
3
แต่ไม่ได้คิดถึงว่าเฮ้ยแล้วผลเสียต่อสุขภาพมันเป็นยังไงนะอันนี้น่ากลัวมาก อันดับที่ 2 ก็คือ กาแฟผสมอะไรนะนมข้นหวาน
นมข้นหวาน
อันดับที่ 3 คือ กาแฟผสมน้ำตาลหรือน้ำเชื่อม
ใช่
โอเค ต่อมา กาแฟที่น่าสนใจหรือกาแฟที่น่าดื่ม เราไล่อันดับ 3 2 1 กันดีกว่าพี่บอย มา
ครับ
อันดับ 3 กาแฟที่น่าดื่มคืออะไร
กาแฟที่น่าดื่มก็จะเป็นกาแฟที่ผสมนมกาแฟสด
กาแฟสดนะคือไม่ใช่เป็นพวกกาแฟสำเร็จรูปไม่ใช่เกล็ดเกล็ดผงผงนะ
ใช่กาแฟสด ไม่ใช่
ควรจะเป็นแบบมา คั่วคั่วบดบด
สกัดจากเครื่องครับ
ผสมนม
ผสมนม
สังเกตดูดีๆนะพี่น้องคำว่าผสมนมนะเขาใช้คำว่านมเขาไม่ได้ใช้คำว่าครีมเทียมนะ
นมสด
ผสมนมสด โอเค นมสดที่ว่านี้เป็นยังไงฮะ ยกตัวอย่าง
ก็เป็นนม
วัว
วัวใช่เป็นนมวัว
นมแพะได้ไหม
นมแพะมีความมันมากกว่า
นมถั่วเหลืองอ่ะ
นมถั่วเหลืองซอยมิ้วก็ จะ ประจักษ์ธัญพืช
อ่ะฮะ
ก็น่าจะดี
บางคนแพ้นมวัว
ใช่
ใช่ไหม
ใช่หรือ oat milk นมจากธัญพืช
ก็ นมจากข้าวโอ๊ตนั่นเองนะฮะ
ครับ
โอเค อันดับสอง
ครับ
คือ
อันดับ2คือกาแฟกลุ่มกาแฟดำ Black Coffee
อือฮึ
อ่า
กาแฟ Black Coffee เนี่ย จากที่ผมได้เคยสัมภาษณ์พี่บอยมาแล้ว และอยากจะมาทวนในคลิปนี้อีกครั้งหนึ่งนะ มันมีอยู่สองแบบใช่ไหม
ใช่ครับ
พี่บอยว่ามาเลย
ก็จะเป็นอเมริกาโน่
โอเค
ก็คือจะมีความนวลมากกว่าเป็นช็อตเอสเปรสโซ่ผสมกับน้ำ
อืม
มีความนวลมากกว่า
อืมแต่อีกแบบหนึ่งลองโก้
แล้วก็ Black Coffee ที่เรียกว่าเป็น Longo
อ่า
นะก็คือการสกัดที่มีความเข้มข้นมากกว่า ก็คือสกัดเกิน30วินาทีเกินจากเอสเปรสโซ่ช็อต
อืม
สกัดยาวไปเลยให้น้ำผ่านตัวเนื้อกาแฟจะมีกลิ่นไหม้กลิ่น burn มีความขมมากกว่า
คือเข้มข้นมากกว่า แต่ไม่นวลเท่าเอสเปรสโซ่
ไม่นวลเท่าเพราะมันจะมีกลิ่นไหม้มีความขม
โอเค อ่ะ มาถึงอันดับหนึ่ง กาแฟที่น่าดื่มอันดับหนึ่งคือ
เอสเปรสโซ่ช็อต
เอสเปรสโซ่ช็อต ทำไม
เพราะว่าการดื่มกาแฟแล้ว ให้ได้อรรถรสได้รสชาติได้คาเฟอีนเต็มที่
อืม อืม
ก็ต้องเป็นเอสเปรสโซ่ช็อต
อันนี้คือเรากำลังศึกษาเรื่องกาแฟศาสตร์กันนะฮะพี่น้อง คือ ผมเนี่ยเป็นแค่นักดื่มกาแฟ แต่ผมเนี่ยไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านกาแฟ คือถ้าเป็นเขาเนี่ยเขาจะมองว่าโอ้โหต้องได้ประโยชน์จากการดื่มกาแฟสุดขีด คือคุณพูดถึงว่า ดื่มเอสเปรสโซ่ทำให้ได้กาเฟอีนสูงสุดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเออซึ่งไม่รู้นะสำหรับผมอ่ะผมว่าแบบ มันต้องมาคู่กันกับความพึงพอใจอะไรอย่างนี้ด้วย
ได้อรรถรสได้รสชาติ
ใช่ไหมแต่ผมรู้ว่าพี่บอยอ่ะมีวิธีการว่าใครที่จะดื่มเอสเปรสโซ่เนี่ยมันต้องทำยังไงนะ
คนอิตาลี
อืม
ต้นตำรับของเรื่องกาแฟเลย
อืม
เวลาเขาทานเนี่ยเขาจะทานเป็นเอสเปรสโซ่ช็อต
อืม
ซึ่งเวลาทานเนี่ยเขาจะจิบก่อน
อืม
จิบแล้วก็ให้ตัว เนื้อกาแฟเนี่ยผ่านลิ้นเข้าไปตั้งแต่ปลายลิ้นไปถึงโคนลิ้นจะได้รสชาติต่างกัน
อืม อืม
นะฮะแล้วกลิ่นมันก็จะตีขึ้นมาที่จมูก ครับผม
อืม
ได้รับรสชาติของกาแฟจิบ2หรือ3ทีแล้วก็
อืม
กระดกหมดแก้ว
จิบจิบซด แล้วเวลาซดเนี่ยมันต้องอย่างนี้ใช่ไหม
Slurp
อ่าใช่ไหม
ใช่
มันต้องมีแบบว่าลีลา
มันจะตีเข้าไปใช่
โอเค ผมว่าอันนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะฮะท่านผู้ชมเพราะว่า จริงๆแล้วในขณะที่เราใช้ชีวิตประจำวันไปอ่ะทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเคยชินเรามักจะละเลยเรามักจะลืมที่จะใส่ใจที่จะให้ สนใจรายละเอียดกับมันนะเพราะฉะนั้น วันนี้ นอกจากไอ้3กาแฟที่น่ากลัวกับ3กาแฟที่น่าดื่มแล้วเนี่ย ผมกับพี่บอยเนี่ยยังอยากที่จะ เชิญชวนทุกท่านนะที่เรียกตัวเองว่าเป็นคอกาแฟหรือที่ดื่มกาแฟเป็นประจำเนี่ยอยากจะให้ท่านลองกลับมาคิดอีกเหมือนกัน ว่านอกจากไอ้3กาแฟที่น่ากลัวกับ3กาแฟที่น่าดื่มแล้วเนี่ย มันต้องกลับมาดูที่ตัวกาแฟด้วยเหมือนกัน ว่ากาแฟที่ท่านดื่มอยู่เนี่ยมันปนเปื้อนสารเคมีหรือเปล่าเพราะอย่างที่เราคุยกันนะฮะ กาแฟที่ปลูกในไร่ส่วนใหญ่ นะฮะ ใช้ปุ๋ยเคมี ใช้ยาฆ่าแมลง
ยาฆ่าแมลง
และที่มันน่ากลัวก็คือว่า คั่วก็ยังอยู่ เอาน้ำร้อนผ่านจะด้วยการแบบว่าแรงดันหรือการดริป ก็ยังอยู่
ก็ยังอยู่
ไม่ต้องไปพูดถึงว่ากาแฟพวกนี้ถูกเอาไปใช้เป็นวัตถุดิบในการผลิตกาแฟสำเร็จรูปถูกไหม
ใช่
อันนั้นยิ่งน่ากลัวใหญ่เลยนะ
ใช่
ผมว่านะเพราะฉะนั้นทุกท่านครับถ้าท่านดื่มกาแฟเป็นประจำท่านจะต้องใส่ใจสุขภาพตัวเองและพิจารณา ว่าต้นกำเนิดของกาแฟที่ท่านเอาเข้าร่างกายทุกวัน มัน น่าไว้วางใจแค่ไหน สำหรับวันนี้ กินอย่างใส่ใจตอน3กาแฟที่น่ากลัวและ3กาแฟที่น่าดื่ม ขอลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจากทาง YouTube Channel ใส่ใจกินอยู่เป็นของเรานะครับ เรายังมีเนื้อหาสาระดีๆที่เป็นประโยชน์กับสุขภาพของทุกๆคนให้ดูกันอีกมากมายครับอย่าลืมกดติดตามและกดแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดสักคลิปหนึ่งจากเราเลยนะครับขอบคุณครับ